เจ็บหน่อยนะคะ
เจ็บนิดนึงนะคะคนสวย
เขาต้องแค่ดูก่อนนะว่ามีตรงไหน อันนี้เขาลืมกันนะ จะเจ็บนะตัวเอง
เฮ้ย ทรงเล็บดีๆพี่เขาไปตัดเข้างั้นนะ
สลบเลยยัง
มันเป็นอย่างไรเยอะหรือว่ามัน
เป็นไง เจ็บนะคะ โทษนะคะ
พี่ซีทำไมเนี่ยไม่ใช่เล็บพี่
นั่น
อดทนนะคะ
เออนั่นน่ะอาลูลู โอ้ยเยอะ
เจ็บ
เก่งมาก โอ้สุดยอดอะเยอะ
ถ้าไม่ออกตอนนี้นี่จะ
จะแทงเลย
กินได้เลย
กินได้เลยนะพี่
น้องไม่เอาไม่แค่เหมือนเมื่อกี้น้องแค่แล้วก็ดึงออกเออที่มันออกมาก้อนเมื่อกี้
เมื่อกี้มันซ่อน
เออนั่นน่ะแล้วก็ดันเลยมันจะได้ออกง่าย
ไม่ออกอ่ะแน่นมันรากมันฝัง
ดันขึ้นให้มันเป็นไอ้นั่นเออนั่นน่ะ เออนั่นแหละแล้วค่อยดันเอาค่อยเอากรรไกรตัด
มันติดหนังน่ะ
มันจะมีเลือดนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่มันเป็น
อืม
ยากหนังมันติด
เอากรรไกรตัดเอากรรไกรเออ เออนั่นน่ะดึงเลยดึงขึ้นเลยไม่เป็นไรเพราะมันเลือดออกแล้ว เอาที่น้องอ่ะดึงให้มันแบบออก กัดเนาะ มันจะโล่งเลยพี่ว่า
นะดู
พี่
เห็นไหม
ตาย
เออ
ยูสับกดแล้วนะคะ